สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เสนอที่ดินแปลงสุดคุ้มนะคะ แปลงนี้เรียกว่าแปลงใหญ่ค่ะ ราคาคุ้มมากๆเลยทีเดียวนะคะ ที่ดินขนาด 22 ไร่ 2 งาน 58 ตารางวาค่ะ ราคา 3 ล้านบาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านกล้วย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ มีถนนคอนกรีตผ่านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ห่างจากถนนเส้นหลัก 6.5 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากสำนักงานเทศบาลตำบลดงขุย 19 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ 63 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะสำหรับการทำอาณาจักรของท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำการเกษตรทำสวนต่างๆ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นกิจการนะคะ ก็เรียกได้ว่าพื้นที่กว้างราคาถูกค่ะ 22 ไร่ 2 งาน 58 ตารางวา โฉนดนส4จ คุดแดงด้วยนะคะ แค่ 3 ล้านบาทเท่านั้น สนใจต่อรองกันได้ค่ะ โทรคุยสอบถามหรือว่าติดต่อตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปนะคะ ในวันนี้ JK โนขอแนะนำเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ